ใส่ไฟจะ กดกดไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
เปิดไฟมันมีสวิตช์สองตัวตัวแรก ตัวนี้เป็นสวิตช์ตัวนี่เห็นไหม จะทำลำเลียงใช่ไหมครับเราก็แค่ใส่
ตอนเรียนอ่ะ
จะทำมาอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะมันไม่มีน้ำหนักไง เราดันหน่อยมันก็จะไหลไปเพราะมีสายพานลำเลียงใช่ไหมครับ ตัวนี้เปิดเปิดวาล์วน้ำนะครับเปิดวาล์วน้ำตัวนี้ก็จะใส่ขี้เถ้าแกบลงไป นะครับแต่มันไม่มีน้ำหนักมันก็เลยต้องใช้มือดันหน่อยเพราะต้องถ้ามันถ้ามันมีของมันจะดันตัวเองได้ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์นะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์เราปัดเสร็จใช่ไหมหรือตัวน้ำหนักเกียร์ตั้งได้ ตั้งได้ตั้งนะตั้ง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 เอาเกียร์หนักเกียร์บาง อ่า จากนั้นตัวนี้อ๋อตัวนี้ตัวนี้เอียงนี่มีตัวตั้งสิบ เจ็ดเนี่ยมีตัวตั้งตามเบอร์นะ
เอาเท่าไหร่หรือเท่าไหร่
เราเกียร์ลึกแค่ไหนเราจะเอาเราจะเอาของที่เราลงอ่ะชั้นแรกอ่ะเราลึกแค่ไหนใช่ไหม
อ๋อ
นี่เราเราแค่สิบสองมิลเราก็ลงไปสิบสองมิลตัวนี้จะเกลี่ยดินให้แค่ชั้นหนึ่ง นะครับพอนี้เป็นตัวปัดแล้ว
อ่า
ปัดแล้วก็มาเกลี่ย เรียบปุ๊บตัวนี้ก็เป็นรดน้ำรดน้ำก็ใส่วาล์วน้ำมันตรงมันมีสองรูเออรูนี้รูนี้ สองรูนี้เห็นไหมนี่นี่นี่เข้าที่น้ำเข้านี่น้ำออกเลยครับ
อ่า
เราก็ใส่เข้าไปจริงๆไม่ต้องซีเรียสมากตัวนี้มันเป็นวาล์วจริงๆจริงๆก็แค่ใส่น้ำไปแล้วเปิดวาล์วเฉยมันก็แบบรดน้ำธรรมดาครับ
ครับ
นะรดน้ำธรรมดา
ครับเปิด
พอพอเราผ่านตรงช่องนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็คือใส่ดินใส่ดินที่เท่าแกบรอบรอบแรกเลยใช่ไหมครับ
อ่า
พอถึงตรงนี้เนี่ยมันจะมีตัวปรับตัวนี้นี่ตัวนี้ นะตัวนี้ไหม
อ่า
ตัวนี้มีตัวนี้ปรับ ปรับอีกเราสามารถปรับเปิดปิดได้แล้วก็เข้าไปข้างในเราจะปรับปล่อยข้าว ข้าวจะมีเบอร์บอกตัวนี้จะมีเกียร์อยู่ข้างใน เราสามารถเพิ่มเกียร์ได้เราจะเอาเกียร์เท่าไหร่ จริงๆมันมีเกียร์อยู่ข้างในอยู่นะแต่ส่วนใหญ่ก็หนาๆไว้ก่อนว่าเรา
อ่า
อ่าจะมีจะมีล็อกเกียร์ไหมเกียร์มีสองเกียร์
อ๋อ
นะครับ แต่ส่วนใหญ่น่ะเราก็เอาหนาไว้ก่อน นะอันนี้มันไม่มีน้ำหนักมันเลยดึงไม่ค่อยไป ถ้ามีน้ำหนักปุ๊บมันจะมันจะลงไปข้างล่างมันจะมันจะไปตามร่องนี้ได้
อ๋อมันจะมีฟัน
มันจะมีตัวดันไม่ได้
มันจะมีเฟืองอยู่
ใช่มันก็จะมาตรงนี้ก็พอเราใส่ข้าวเสร็จตัวนี้มีตัวเกลี่ยอีกนะ
อ่า
เกลี่ยให้ให้ข้าวเราไม่ไม่ไม่เกิน
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้มันจะมีที่เราต้องลองหน่อยจากนั้นก็มาตัวนี้ก็คือใส่ดิน ใส่ดินตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะตัวนี้นะปรับหยุดปรับเปิดได้เพราะบางทีบางครั้งเราเยอะใช่ไหมครับตัวนี้คือปริมาณ
อืม
เปิดกว้างเปิดแคบ นะครับ
อ่า
ถ้ามันจะโดนดันไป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 นะ ดันไปพอถึงสวิตช์ตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บเนี่ยคือหยุดแล้วหยุดเอง
อ่า
ใช่หยุดเพราะเราก็มาเก็บถาดมันจะมาประมาณสามถาดนะ
อ่าอ๋ออ่า
พอยกขึ้นปุ๊บก็จะทำงานใหม่
เราต้องทำงานใหม่
เห็นไหมฮะก็แค่นี้เองซันซูเทค จบแล้ว